ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมานำเสนอ Toyota Soluna นะครับผม ราคาประหยัดกันเลยนะครับ 28,500 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ถูกยิ่งกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับผม เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ ระบบหัวฉีดเกียร์ธรรมดานะครับพวงมาลัยธรรมดา แอร์มีลมนะครับ แต่ไม่เย็นนะครับผมไปไล่เช็คเอาหน่อยนะครับ ภาษีกุมภานะครับผม รถได้เดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนัก ภายในก็ยังสวยโอเคนะครับ เบาะหนังสะอาดมีตำหนิบ้างนะครับผม เล่มเอกสารชุดโอนมีครบๆนะครับ รถขับใช้งานได้เลยนะครับผม ขายกันตามสภาพนี้นะครับ 28,500 บาทนะครับผม พิกัดดูรถอยู่ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตัวรถแล้วสีก็ยังสวยเงางามนะครับ อาจจะมีบางชิ้นนะครับที่ต้องซ่อมสีหน่อย ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่มีปัญหานะครับ ขับใช้งานได้ปกติ สีเงางามทั้งคันนะครับ มีชิ้นกันชนนะครับที่มีตำหนินะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ หน้าต่างมือหมุนนะครับ เบาะมีตำหนิตรงเบาะคนขับนะครับผม มีขาดบ้างนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีขาดนะครับ เบาะหนังทางหน้าหลังเลยครับ เป็นเกียร์ธรรมดาครับผม ตัวรถโดยรวมแล้วเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับผม ห้องเครื่องก็ยังสวยสะอาดนะครับ 28,500 บาทเท่านั้นครับ สนใจติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆ จะเด้งขึ้นมาครับผม แล้วก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาลงใหม่ๆทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาด สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ